สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนขุดเหรียญ IO.NET ครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รายได้เยอะที่สุดสำหรับผมณปัจจุบันแล้วนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปสอนคุณกันเลย ซึ่งเหรียญ IO.NET เนี่ยเปิด funding วันที่ หก มีนานะครับ ซึ่งระดมทุนไปได้ประมาณ สามสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็มีกองทุนต่างๆลงมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่หน้า worker ของเรานะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือหน้า worker ของผมนะ ผมจะกดเข้าไปดูเพื่อโชว์รายได้นะครับ อันนี้ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นที่บอกรายได้ของผมนะครับ อันนี้ ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งวันแล้วเนี่ย ผมได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ไอ โอ นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดห้า ไอ โอ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เหรียญนะครับ ศูนย์จุดห้า ไอ โอ ซึ่ง หนึ่งจุดสอง เหรียญเนี่ย เหรียญเนี้ยกินไฟน้อยมากเลยเนี่ย เราเกือบได้เต็มเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง เหรียญเนี่ย เราน่าจะได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ ผมจะมาหน้า HiveOS นะ ซึ่งนี่นะครับ เครื่อง เครื่องที่เจ็ดนะ เครื่องที่เจ็ดขุดเหรียญ ไอ โอ อยู่นะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่าการ์ดจอผมเนี่ยกินไฟแค่ ยี่สิบสาม วัตต์เองนะครับ เดี๋ยวผมกดไปดู stat นะ ปึ๊บ พอเราขุดเหรียญเนี่ย ไฟมันก็จะสวิงสวิงนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะ มันก็จะ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นานๆ แล้วมันก็จะมีเด้งไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบ นาทีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยมันจะเป็น สิบ หรือ ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้มันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อยู่ประมาณ สิบถึงห้า นาที แล้วก็กลับมาอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์เหมือนเดิมนะ ซึ่งเหรียญเนี่ยโหกินไฟน้อยและใช้พลังพลังงานการประมวลผลน้อยเลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้การ์ดจอเราเนี่ยโหเหมือนไม่ได้ขุดเลยเหมือนยืดอายุไปได้นานมากเลยนะครับ อันนี้โหผมเลยสนใจเหรียญนี้มากได้รายได้เยอะมากเลยครับ แต่ condition มันค่อนข้างเยอะนะ โอเค ผมจะมาบอกว่า condition มันต้องการอะไรบ้างนะครับ คือ condition เหรียญเนี้ย condition เนี่ยก็คือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในการขุดเหรียญนี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เหรียญเนี้ยอย่างแรกเลยนะครับ ต้องการเน็ตที่แรงนะครับ เน็ตจริงๆเน็ตไม่ต้องแรงก็ได้นะครับ แต่เน็ตที่แรงกับเน็ตที่ไม่แรงเนี่ยส่งผลต่อรายได้นะครับ อันนี้ ซึ่งถ้าใครเน็ตแรงมากๆเนี่ยโอ้โหรายได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใครเน็ตน้อยเนี่ยก็รายได้น้อยลงไปตามนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันห่างกันมากขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ เงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือเรื่องความเร็วที่ต้องการของ พี ซี ไอ อี นะครับ อันเนี้ยเป็นเงื่อนไขใหญ่เลยที่ผมเอาเหมืองผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาขุดเหรียญนี้ไม่ได้ เพราะว่าเหรียญที่เราขุดกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราใช้ พี ซี ไอ อี หนึ่ง เอ็กซ์ กันนะครับ ที่เราขุดกันที่เราใส่การ์ดจอได้หลายๆใบเนี่ยเพราะเราใส่ หนึ่ง เอ็กซ์ กันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ตรงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ย speed มันไม่ได้นะครับ เขาไม่ต้องการ speed หนึ่ง เอ็กซ์ นะ เขาต้องการ speed ขั้นต่ำเนี่ย แปด เอ็กซ์ หรือ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ คือต้องเอาการ์ดจอเนี่ยไปเสียบตรงกับเมนบอร์ดนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งใส่ได้มากสุดเนี่ยสองใบนะ speed ขั้นต่ำที่ต้องการก็คือ แปด เอ็กซ์ นะครับ ผมก็เลยมาขุดเหรียญนี้ไม่ได้นะ เพราะการ์ดจอในเหมืองผมส่วนใหญ่เนี่ยความเร็ว หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะกลับไปเข้าเรื่องกันเนี่ย ตอนนี้ผมมี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเหรียญตัวหลักๆที่ขุดกันอยู่เนี่ย เช่น Ethereum Kaspa บี ที ซี หรือ อี ที ซี แล้วก็ ดี เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องข่าวสารตรงนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายชุมชนตรงนี้นะครับ ซึ่งปีนี้ผมหวังว่าผมจะหาคนเข้า Discord ได้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเข้าหรืออยากเข้ามาคุยกันเนี่ย ไปดูลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้า Worker ที่ผมจะสอนขุดเหรียญ IO.NET แล้วนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมขุดเหรียญ <laughs> Elo อยู่นะครับ เหรียญ Elo ก็เป็นเหรียญโปรเจกต์ที่ระดมทุนไปประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ ก็ยังไม่รู้รายได้ที่แน่ชัดนะครับ อันนี้ อันนี้ก็มาลองขุดดูเฉยๆนะครับ โอเคนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรง flight sheet ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ unset flight sheet นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ เพื่อยกเลิกการขุดทั้งหมดก่อนนะครับ โอเคนะ ปึ๊บ พอเรายกเลิกการขุดทั้งหมดแล้วเนี่ย เราเลื่อนไปขวาบนครับ ขวาบนตรงนี้ เราจะเห็นคำสั่งตรงนี้นะครับ remote access นะครับ ตรงนี้ เออ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วกด Hive Shell Start เข้าไปนะ รอสักครู่นะครับ อันนี้ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ พอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย แล้วทีนี้เราก็กลับมาหน้า ไอ โอ ดอท เน็ต ของเรานะครับ ซึ่งเว็บนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ก็มาทำการสมัครก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ย เรามาที่ขวาบนตรงนี้นะครับ ขวาบนตรงนี้ กดไปที่ชื่อเราตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ account setting นะ ปึ๊บ พอกดไปที่ account setting แล้วเนี่ย มันก็จะมีตรงนี้นะครับคำว่า Solana Wallet นะ Solana Wallet ตรงนี้ ให้เราเอาเลขกระเป๋าของเรามาใส่นะครับ เอาเลขกระเป๋า Solana ของเรามาใส่นะ ตรงนี้ ซึ่งผมก็ใช้ของ Phantom อยู่นะครับ นี่นะ ผมก็ใช้กระเป๋าของ Phantom อยู่นะครับ ก็ก๊อปเลขกระเป๋าเราแล้วก็เอามาวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ตังค์มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ตังค์นะ มาที่ซ้ายบนตรงนี้นะครับ ซ้ายบนตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า Worker นะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาอยู่หน้านี้นะ ซึ่งสำหรับคนที่ ไม่เคยมี worker เลยเนี่ย หน้าตรงนี้ก็จะแปลกๆนะครับ ก็หาคำว่า connect new worker นะปึ๊บพอเรากด connect new worker ไปเนี่ย เราก็จะมาอยู่หน้าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราเลือก Ubuntu นะครับตรงนี้ Ubuntu กด next step ไปนะ แล้วทีนี้ผมก็ขุด จี พี ยู นะครับ อันนี้ผมก็ จี พี ยู ไปนะ แล้วก็ next step ไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ลงตามขั้นตอนลงขั้นตอนนี้ตามเขาได้เลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลด Docker นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ให้ให้คำสั่งดาวน์โหลด Docker มานะ โอเคนะครับ ผมจะมาสอนลง Docker ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเรากลับมาหน้า Hive Shell ที่เราเพิ่งรีโมทเข้าไปนะครับ ในเครื่องของเรานะ ตรงนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยลง Docker เนี่ย เวอร์ชัน Ubuntu เนี่ย มันมีผลต่อการลง Docker นะครับ ซึ่งเราจะมาเช็คเวอร์ชัน Ubuntu ของเราก่อนนะครับ โดยการใช้คำสั่งนี้นะครับ ซึ่งคำสั่งทั้งหมดเนี่ย ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะครับปึ๊บ นี่นะครับ เวอร์ชัน Ubuntu ของผมก็จะเป็น ยี่สิบจุดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งมันก็จะมี สอง เวอร์ชันหลักๆเลยนะครับ สอง เวอร์ชันหลักๆก็คือ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ กับ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์สี่ นะ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็ไปเอาที่ใต้ description ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนบอกไว้ให้นะ โอเคนะครับปึ๊บ และทีนี้เราก็กด yes ไปนะ y พิมพ์ y ไปนะปึ๊บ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 โอเคครับ เท่านี้เราก็ลง Docker เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราลง Docker เสร็จแล้ว ให้พิมพ์คำสั่งนี้ครับ d o c k e r dot เอ้ย เว้นนะครับ เว้น ps docker ps ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีเขียนคำนี้ขึ้นมาครับ container id image command ตรงนี้นะครับขึ้นมา แสดงว่าเราลง Docker เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราลง Docker ไม่สำเร็จมันจะเขียนว่า please install Docker นะครับ แต่อันนี้ไม่เขียนนะ อันนี้ก็คือลงเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลง Docker เสร็จแล้วเนี่ย ตามขั้นตอนของเขาตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อมาเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ follow the step นะ ก็ทำตามเขาไปได้เลยนะครับ ก๊อป command นี้มานะ ทำตามไปได้เลยนะครับ อันนี้ ก๊อปวางปึ๊บ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ แล้วก็วางปึ๊บ หลังจากคำสั่งนี้เนี่ย มันจะมีคำสั่งนี้นะครับ ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยนะ ข้ามคำนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้เลยนะปึ๊บ แล้วก็วางไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คำสั่งสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็กดวางคำสั่งสุดท้ายไปนะ ปึ๊บ พอเราวางคำสั่งสุดท้ายมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ ซึ่งมันก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์สองอันตรงนี้นะ เราให้เรากดลิงก์อันบนไปนะครับ อันบนตรงนี้นะ อันบนนะ กดไปนะ ปึ๊บ มันก็จะเข้ามาที่เว็บ ไอ โอ ดอท เน็ต นะครับ กด confirm ไปนะ ทีนี้ให้เราล็อกอินนะครับ ล็อกอินไปเลยนะครับ ก็เป็นรหัสที่เราสมัครไว้นั่นแหละครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่มันขึ้น congratulations you all set นะครับ กดปิดไปได้เลยนะครับ และทีนี้มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ให้เขียน yes กับ no นะ เราเขียน yes ไปเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับ คีย์เครื่องของเรานะ ตรงนี้ คีย์เครื่องของเรา ก็รอสักครู่นะครับ ปึ๊บ หลังจากที่มันมีคำว่า waiting for ไอ โอ container to start นะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าเว็บนี้นะ และทีนี้เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะ connect device นะครับ ตรงนี้กดไปได้เลยนะครับ และทีนี้เขาก็บอกให้เรารอ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เราก็กลับมาดูหน้านี้นะ ปึ๊บ แล้วก็รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่เรามาเรารอมาสักครู่หนึ่งเนี่ย มันก็จะมีรูปจรวดขึ้นนะครับ รูปจรวดตรงนี้ขึ้นนะครับ ตัวสีเขียวๆนะว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่หน้านี้นะ ซึ่งหน้านี้ยัง connect ไม่เสร็จนะครับ ก็รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด view device ไปนะปึ๊บ อันนี้ก็คือ device ใหม่ของเรานะครับ อันนี้เราก็สามารถกดเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะกดเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไปนะ แล้วก็ก๊อปชื่อของอันนี้มานะครับ ก็มาใส่ rename ไปปึ๊บ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นชื่อที่เราเซตไว้นะครับ ทีนี้พอเราเพิ่งเชื่อมเครื่องเข้ามาเนี่ย มันจะยังไม่ได้ตังค์นะครับ ยังจะยังจะไม่ได้ block reward นะ block reward ตรงนี้ คือ ไอ โอ ดอท เน็ต เนี่ยมีงานอยู่สองประเภทนะครับ งานแรก งานแรกก็คือมีคนจ้างงานเรานะ มีคนจ้างงานเราแล้วเราจะได้ตังค์นะครับ ซึ่งงานจ้างเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เราไม่ต้องไปหวังงานจ้างเลยนะครับ รายได้ที่ผมโชว์ให้ดูไปตอนแรกเนี่ย มันก็คือรายได้จาก block reward นะ ซึ่งรายได้ของ job เนี่ยเราอย่าไปหวังเลยนะครับ โอกาสจ้างงานโดนเราเนี่ยน้อยมากๆนะครับ พอเราโดนจ้างงานแล้วจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะขนาดเท่า block reward นะครับ job เนี่ย ซึ่ง Block Reward เนี่ยระหว่างจาก Block Reward นะครับ Block Reward นี้จะได้เยอะนะครับ แล้วเราเลื่อนขึ้นมาดูนี้ มันมันก็จะมีข้างๆตรงนี้นะครับว่า not verify นะ แล้วก็ pending verification นะครับ อันนี้ not verify เนี่ย เขาเขียนว่า the device will be verified within หกถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงๆ มันไม่นานถึง หกสิบหกถึงสิบสอง ชั่วโมงหรอกครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือเว็บของ ไอ โอ ดอท เน็ต นะ ผมก็จะมา ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือเครื่องเราเพิ่งเชื่อมต่อนะ อันนี้ก็จะ verify ใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง แต่อย่างที่บอกไปมันไม่นานขนาดนั้นหรอกครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่แหละ โอเคนะครับ แล้วก็อันด้านบนเนี่ยก็คือ verify นะครับ ก็คือผ่านเงื่อนไขตามที่เขาต้องการนะ ต่อมาอันล่าง อันล่างสุดนะครับ อันล่างสุดก็จะเป็น verification fail นะครับ ก็คือ เครื่องเราเนี่ยไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับ อาจจะเป็นเพราะ verification fail หรือ not block reward ready นะครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะเครื่องเราเนี่ยไม่ผ่านตรงตามเงื่อนไขที่เขาต้องการนะ อาจจะเป็นที่ speed การ์ดจอหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่หน้าเว็บนี้นะครับ ก็จะเขาก็จะบอกว่าอย่าอะไรยังไงนะครับ ผมอาจจะผิดพลาดข้อมูลหรืออะไรบางอย่างไปนะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เครื่องที่รันอยู่นะครับ อันนี้ ก็คือเขาจะเช็คเครื่องเราตลอดเวลานะครับ ก็ทุกๆชั่วโมงนะครับ ตรงเนี้ยที่ไฟมัน peak ๆเนี่ย พุ่งๆขึ้นไปเนี่ย ก็คือเขาเนี่ย เช็คเครื่องเราว่าเครื่องเราเนี่ยยังทำงานความเร็วที่ แปด เอ็กซ์ หรือ สิบหก เอ็กซ์ เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ปึ๊บทำทำเราก็กลับมาเครื่องนี้นะ ซึ่ง เขาก็จะมาตรวจเครื่องเราทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเครื่องเราผ่านเนี่ย มันก็จะเขียนแบบนี้นะครับ นี่นะ มันก็จะเหมือนเครื่องบนนะครับ เครื่องบนอันนี้ ถ้า ถ้าหากว่าเครื่องเราผ่านเนี่ย มันจะเขียนว่า verify นะครับ verify ตรงนี้นะ ก็คือเครื่องเราเนี่ยโดนยืนยันเรียบร้อยแล้ว ว่าผ่านความเร็วผ่านเงื่อนไขต่างๆเนี่ยผ่านนะครับปึ๊บ นี่พอเรากดเข้ามาดูเครื่องนี้ปึ๊บ เราก็รอไปสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเนี่ย ให้เขามา test เครื่องเรานะครับ แล้วตรงนี้ด้านขวานี้ก็จะมีบอก speed แล้วก็มีบอก teraflop ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้านล่างก็จะมีงานต่างๆบอกนะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้ ถ้าเครื่องเรา หลุดเนี่ย reboot หรือไฟดงไฟดับเนี่ย เราต้องมาเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่า rerun docker command ตรงนี้นะ ถ้าเครื่องเราหลุดหรือไฟดับหรือเครื่องถูกปิดเนี่ย เราต้องมารันคำสั่งนี้ตรงนี้ใหม่นะครับ ตรงนี้ เราก็ก๊อปวางตามเขาได้เลยนะครับ รันคำสั่งใหม่นะ โอเคนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ย เขาก็จะตรวจอยู่ตลอดเวลานะว่า เราเนี่ยขุดเหรียญเขาเหรียญเดียวอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ ไม่สามารถขุดสองเหรียญได้นะครับ ซึ่ง ผมจะพามาดูเครื่องนี้นะ ซึ่งเครื่องนี้ผมขุดสองเหรียญอยู่นะครับ แต่ว่า แต่ว่าใช้ ซี พี ยู นะครับ ใช้ ซี พี ยู ขุด Aleo แต่ว่าใช้ การ์ดจอขุด ไอ โอ ดอท เน็ต นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาการ์ดจอเนี่ยไปขุดเหรียญอื่นนะครับ ไปขุดเหรียญแบบว่าเหรียญอื่น เหรียญอื่นๆเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไอ โอ ดอท เน็ต เขาจะดีดเราออกจากระบบทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ผมเคยลองมาแล้วนะ ซึ่งโอเคนะครับ อันนี้ ก็ สอนขุดสอนติดตั้งก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ไปดูชั่วโมงถัดไปนะครับว่าเครื่องเราเนี่ยจะ verification ผ่านไหมนะครับ ก็น่าจะประมาณตีสองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราจะมาดูว่าเครื่องเรา verify หรือยังนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คืออยู่หน้า HiveOS ของผมนะครับ ซึ่งก็ เอาตอนนี้ก็เอา ซี พี ยู ไปขุด Aleo อยู่นะครับ การ์ดจอก็ขุด ไอ โอ ดอท เน็ต นะ โอเคนะครับ กดไปดู stat กันนะ อึ๊บ พอดู stat แล้วเนี่ย โอเคนะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะ standby อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับ standby ห้าสิบ วัตต์ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วที่มันก็จะมี peak พุ่งไปนะครับ ปึ้ม หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ ซึ่ง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ วัตต์ตรงนี้เนี่ย ก็คือเขาเนี่ย test เครื่องขุดเรานะครับ ว่าผ่าน เงื่อนไขเขาไหมนะครับ ปึ๊บ พอ test ปุ๊บ test ปุ๊บ test แป๊บนึงนะ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ประมาณ ห้า นาทีปุ๊บ หลังจากนั้น ก็กลับมา standby ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็คือหน้า ไอ โอ ดอท เน็ต นะครับ ก็กดเข้าไปดูที่ worker แล้วนะ ปึ๊บ worker เราโดน verify แล้วนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ pending verification นี่ เราก็รอต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเราเนี่ยผ่านการ ผ่านการยืนยันแล้วนะครับ ยืนยันว่าตรงตามเงื่อนไขแล้ว ต่อมาก็เป็นการรอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ และทีนี้ หลังจากที่เรายืนยันตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงินนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ เหรียญนี้กว่าจะ pending อะไรอะไรต่างๆเสร็จนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็กดเข้าไปดูที่ worker ของ ไอ โอ ดอท เน็ต หน่อยนะครับ ตรงไหนวะตรง Explorer หน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า verification หรือว่า cluster ready จี พี ยู หรือว่า unverification จี พี ยู เนี่ย มีอยู่เท่าไหร่บ้าง ซี พี ยู มีอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้มีประเทศไทยให้ดูด้วยนะครับ สามารถกดดูประเทศไทยตรงนี้ได้นะปึ๊บ โอเคครับ คลิปสอนขุด ไอ โอ ดอท เน็ต ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสำหรับ HiveOS เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครที่ใช้การ์ดจอก็ทำตามได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครใช้ G ใช้ ซี พี ยู เนี่ย ก็น่าจะทำขั้นตอนคล้ายๆกันครับ ลองไปทำดูได้นะ ก็เป็นเหรียญที่คุ้มที่สุดสำหรับผมนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ก็ถ้าถ้า rig ผมทั้งหมดมันขุดได้เนี่ย ผมเอามาขุดไปแล้วนะ ซึ่งโอเคนะครับ ก็เอามาขุดบางส่วนนะกำไรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ ถือว่าคุ้มครับสำหรับผม ส่วนถ้าคนที่อยากให้ผมสอนขุดใน Windows เนี่ย พิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก่อนไปนะครับ ผมกำลังทำโซลาร์เซลล์อยู่นะ คลิปก่อนคลิปก่อนนะครับ ของ Qubic นะ สอนขุด Qubic ของ Windows ที่ผมบอกว่าผมกำลังมีโปรเจกต์ทำโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ย ตอนนี้ผมติดไปสองเฟสแล้วนะ ตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำเฟสที่สามนะครับ เฟสที่สามก็คือ หนึ่ง สอง สาม เฟสนี้ผมทำหมดเลยนะ ก็คือผมยังไม่ได้ลงคลิปโซลาร์เซลล์ไปนะ ยังไม่ได้ลงคลิปรีวิว ยังไม่ลงคลิปอะไรไปนะ ผมก็กำลังทำให้ครบสามเฟสอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมารีวิวให้ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ โอเคครับ ถ้าหากใครมีปัญหาเนี่ย หรือใครอยากพูดคุยอะไรกับผม หรืออยากได้ข่าวสารที่รวดเร็วเนี่ย สามารถเข้ามาใน Discord ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย